หนึ่งสิ่งดึงดูดเงินทันที นั่นก็คือ ฟังดีๆนะ การที่คุณมีความรู้สึก มั่งคั่งเหลือเฟือ แล้วอ้อยจะบอกว่าความรู้สึกมั่งคั่งเหลือเฟือหรือความรู้สึกเหลือเฟือเนี่ยคุณไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้ตัวเองมีเงินเป็นหลักร้อยล้านพันล้านถึงจะรู้สึกแบบนี้ได้ จริงๆแล้วถ้าเกิดเงินจำนวนน้อยๆกับเงินจำนวนน้อยๆเนี่ยคุณไม่รู้สึกเหลือเฟือ คุณจะไม่มีทางดึงดูดเงินจำนวนเยอะๆเข้ามาหาคุณได้ วันนี้อ้อยมีทริคหนึ่งข้อที่จะมาให้คุณ ถึงวิธีการในการสร้างความรู้สึกมั่งคั่งเหลือเฟือ นั่นก็คือการที่คุณ มีเงินเก็บ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ครูสอนการเงินเกือบทุกคนน่ะทุกคนแหละ แนะนำให้คุณทำใช่ไหมเวลาที่คุณมีรายได้เข้ามา ให้คุณแบ่งเงินอาจจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ ใส่ไว้ในบัญชีเงินฝาก ในขณะที่คุณมีเงินในบัญชีของคุณเยอะขึ้น คุณจะรู้สึกมั่นคง คุณจะรู้สึกว่าถ้าเกิดคุณมีเหตุฉุกเฉินหรือว่ามีเรื่องราวอะไรที่จำเป็นจะต้องใช้เงินคุณยังมีเงินก้อนนี้สำรองอยู่ แล้วนั่นมันทำให้คุณรู้สึกมั่นใจ มันทำให้คุณรู้สึกแบบสบายใจ หรือว่ารู้สึกเหลือเฟือ ได้เลยในทันทีนะคะ เพื่อนๆสามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้ในการฝึกสร้างความรู้สึกมั่งคั่งเหลือเฟือได้เลยตอนนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เภสัชนอกกะลาสอนวิชาสัจธรรม สวัสดีค่ะ